สวัสดีครับ เรายังอยู่ในเรื่องของเลขยกกำลังนะครับ เกี่ยวกับตัวนิยามของเลขยกกำลังนะครับ นักเรียนได้เรียนรู้แล้วหรอว่า a กำลัง n คือ a คูณกันทั้งหมด n ตัวนะครับ a คูณกัน n ทั้งหมด n ตัว โดยมี a ตัวนี้ครับ โดยมีเลขตัวนี้เป็นฐาน เนี่ยเป็น a เป็นฐาน ส่วน b เลขที่ชี้อยู่ด้านบนหรือเขียนห้อยไปเยื้องไปทางด้านขวาบนเนี่ย เราจะเรียกว่าเลขชี้กำลังนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูตัวอย่างในการวิเคราะห์ เลขที่เป็นเลขฐาน ที่เป็นฐานนะครับ แล้วก็ตัวเลขที่เป็นเลขชี้กำลังกันครับ มาดูกันเลย มาดูกันครับ ในตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ บอกฐานและเลขชี้กำลังของเลขยกกำลังที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับอ่ะแยกนะครับว่าอะไรเป็นเลขยกอะไรเป็นฐานอะไรเป็นเลขชี้กำลัง นะอ่ะไม่ยากนะครับ มาดูกันที่ข้อหนึ่งครับ ข้อหนึ่ง สามกำลังสิบ สามกำลังสิบ อะไรเป็นฐานครับ อะไรเป็นฐาน เลขฐานคือด้านล่างเนาะ ก็คือ สามครับ ส่วนเลขชี้กำลังคือ ด้านบนคือ สิบ เห็นนะครับอ่ะต่อมาครับ ข้อถัดมา ลบเก้ายกกำลังสิบสอง ลบเก้ายกกำลังสิบสอง อะไรเป็นฐานครับ ฐานคือตัวล่าง เพราะฉะนั้นตัวล่างก็คือ เก้า เอ้ยโทษครับ ลบเก้า เพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ สิบสอง อ่ะ ต่อมานะครับ เศษสี่ส่วนห้ายกกำลังเก้า เศษสี่ส่วนห้ายกกำลังเก้า อะไรเป็นฐานเอ่ย สี่ส่วนห้าเนาะ สี่ส่วนห้า นะครับ อ่ะต่อ และอะไรเป็นเลขชี้กำลัง เก้า นะครับ เก้าเป็นเลขชี้กำลัง ข้อถัดมาครับ ลบ เศษสามส่วนเจ็ด ทั้งหมดกำลังสี่ ลบเศษสามส่วนเจ็ดกำลังสี่ อะไรเป็นฐานครับ อะไรเป็นฐาน ฐานก็คือลบเศษสามส่วนเจ็ด จะเป็นลบเศษสามส่วนเจ็ด นะครับ เลขชี้กำลังก็คือ สี่ ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ เวลานักเรียนเขียนเศษส่วน คุณครูขออนุญาตขยายข้อสามกับข้อสี่นะครับ เวลานักเรียนเขียนเศษส่วนเนี่ย ดูนะครับ นักเรียนจะต้องให้ตัวเส้นขั้นเศษส่วนนะครับ ตัวเส้นขั้นเศษส่วนตัวนี้ครับ อยู่บนเส้นบรรทัดนะครับ อยู่บนเส้นบรรทัด ให้ตัวเส้นขั้นเศษส่วนนี้อยู่บนเส้นบรรทัดนะ ตัวเศษอยู่ด้านบนบรรทัดตัวส่วนอยู่ด้านล่างบรรทัดแล้ว ตัวเส้นขั้นเศษส่วนนะครับ เส้นขั้นเศษส่วนนี้ต้องอยู่บนเส้นบรรทัดนะ ไม่เขียนรอยแบบนี้นะครับไม่เขียนรอยมาแบบนี้นะ โอเคนะครับไม่เขียนรอยอยู่บนบรรทัดแบบนี้นะครับการเขียนถูกต้องคือต้องเส้นขั้นเศษส่วนอยู่บน เส้นบรรทัด โอเคนะครับขออนุญาตเสริมประมาณนี้อ่ะ มาต่อในข้อที่ห้า ข้อที่ห้านะครับ ลบเอ้ยไม่มีลบ ศูนย์จุด ศูนย์สอง ยกกำลังสาม ศูนย์จุดศูนย์สอง ยกกำลังสามอะไรเป็นฐาน ฐานก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์สอง อะไรเป็นเลขชี้กำลังครับ อะไรเป็นเลขชี้กำลัง สาม ต่อมาครับ ลบ หนึ่งจุดห้าแปด ลบ หนึ่งจุดห้าแปด กำลังหกอะไรเป็น เลขฐาน ใช่ครับลบ หนึ่งจุดห้าแปด และอะไรเป็น เลขชี้กำลังเลขชี้กำลังคือ หก นะครับ ข้อที่เจ็ดนี่แหละข้อที่เจ็ดประกอบมีเลขสิบสามตัวเดียวเองเดียวๆเลย แล้วอะไรเป็นฐานอะไรเป็นเลขชี้กำลังล่ะ ทีนี้ครับเด็กๆต้องทราบครับว่า ถ้าอยู่ในรูปจำนวนเต็ม หรือจำนวนจริง ถ้าอยู่ในรูปของจำนวนใดๆหรือจำนวนจริงใดๆเนี่ยครับ แล้วไม่มีแล้วไม่มีการเขียนเลขชี้กำลัง จริงๆมันมีครับมันคือยกกำลังหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นสิบสามเนี่ยครับมันคือสิบสามยกกำลังหนึ่ง แต่เลขชี้กำลังเป็นหนึ่งเราจะไม่เขียนครับเราจะไม่เขียน เป็นอันรู้กันนะเพราะนั้นหลังจากนี้ถ้าเป็นจำนวนใดๆก็แล้วแต่ นะครับไม่ได้เขียนเลขชี้กำลังไว้ให้รู้ว่ามันมีเลขชี้กำลังแต่เลขชี้กำลังมันเป็น หนึ่ง เพราะฉะนั้นครับ สิบสามนี้อะไรเป็นเลขฐาน อ่ะเลขอะไรเป็นฐานและเลขอะไรเป็นเลขชี้กำลังครับ ก็คือ ฐานเป็น สิบสาม ส่วนเลขชี้กำลังคือ หนึ่ง นะครับแบบนี้เนาะ ไม่ยากนะครับในการวิเคราะห์ เกี่ยวกับ ฐานของเลขยกกำลังแล้วก็เลขชี้กำลังของเลขยกกำลังนะครับ ต่อมานะครับอีกเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คุณครูเป็นห่วงในการ เขียนแล้วมันจะผิดความหมายนะครับที่มันจะเขียนแล้วจะผิดความหมายอ่ะเขียนอะไรผิดแล้วมันจะผิดความหมายและทำให้ผิดมาดูกันครับ มาดูนะครับเศษสองส่วนสามกำลังสองเศษสองส่วนสามกำลังสอง ถ้ามีวงเล็บคลุมทั้งหมดแบบนี้ครับเห็นนะวงเล็บเนี่ยคลุมมาทั้งหมดอย่างเงี้ยหมายความว่าตัวที่ยกกำลังสองอยู่เนี่ยคือเศษสองส่วนสาม คูณกัน สองตัวก็เป็นเศษสองส่วนสาม คูณกับเศษสองส่วนสาม เนาะข้างบนคูณกันเศษคูณเศษเป็นสี่ส่วนคูณส่วนเป็น เก้า แบบนี้นะครับแต่ถ้าเมื่อใดที่เด็กๆลืมเขียน ลืมเขียนวงเล็บนะครับวงเล็บหายไปแบบนี้ ถ้าเมื่อใดเด็กๆลืมเขียนวงเล็บแบบนี้ความหมายเปลี่ยนทันทีนะครับความหมายเปลี่ยน เปลี่ยนไปเป็นอะไรถ้าไม่มีวงเล็บแบบนี้ตัวที่ยกกำลังสองจะมีเพียงเลขสองอย่างเดียวครับ จะมีเพียงเลขสองอย่างเดียว นะจะมีเพียงเลขสองอย่างเดียวตัวฐานก็จะเป็นแค่สองนะครับแตกต่างจากอันแรกที่ตัวฐานที่ยกกำลังสองคือเศษสองส่วนสาม เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนไม่เขียนเครื่องหมายวงเล็บเนี่ย นักเรียนก็จะตีความหมายผิดนะครับแล้วก็จะคำนวณออกมาได้ผิด นะมันผิดความหมายทางคณิตศาสตร์ด้วยนะครับ รู้ไว้เผื่อในกรณีที่นักเรียนต้องไปคีย์ข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ นะครับการใส่วงเล็บนี้สำคัญมากๆเลยนะครับถ้าไม่ใส่วงเล็บแบบนี้มันจะหมายความถึง สองยกกำลังสองแล้วค่อยส่วนสาม ผลลัพธ์ที่ได้มันจะกลายเป็นสองคูณสอง ส่วนสามแบบนี้ครับ ก็เพราะว่าสองกำลังสองคือสองคูณกัน สองตัวแล้วก็ส่วนด้วยสาม แบบนี้มันจะกลายเป็น สี่ส่วนสามครับ ถูกไหมซึ่งอะไรครับซึ่งถามว่าสองอันนี้มีค่าเท่ากันไหม ค่าไม่เท่ากันนะครับค่าไม่เท่ากัน ข้อควรระวังนะค่าไม่เท่ากันหรือแม้กระทั่ง หรือแม้กระทั่งนักเรียนเขียนวงเล็บกระปิดกระปอย เขียนวงเล็บกระปิดกระปอยหมายถึงอะไรคือเขียนวงเล็บไม่ได้ลากลงมาสุดจากเศษส่วนคลุมทั้งหมดแบบนี้เห็นไหมอย่างเนี้ยคลุมจึกหนึ่งส่วนอันนี้ข้างหลังก็คลุมนิดนึงแล้วก็เลยมาหน่อยนึงแบบเนี้ยนะครับ ความหมายก็จะเปลี่ยนความหมายก็จะเหมือนข้อบนคือตัวที่ยกกำลังสองอยู่ ก็จะมีเพียงแค่สองหรือตัวเศษเพียงอย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้นในการใส่วงเล็บที่เป็นเศษส่วนนักเรียนจะต้อง ใส่วงเล็บแบบคลุมให้เรียบร้อยคลุมทั้งเศษและส่วน นะครับมันจะหมายความหมายมันจะถึงถูกต้องว่ามันคือเศษสองส่วนสาม ยกกำลังสอง นะครับ เห็นนะถ้าเป็นลักษณะนี้ก็จะเป็น สองคูณสองแล้วก็ส่วนสาม มันก็จะได้สี่ส่วนสาม ซึ่งก็จะไม่ความหมายไม่ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นข้อควรระวังที่คุณครูจะฝากให้เด็กๆนะครับเป็นข้อควรระวังอย่างแรกข้อที่หนึ่งเลยที่คุณครูจะฝากให้เด็กๆคือ การใส่วงเล็บกับไม่ใส่วงเล็บค่าไม่เท่ากันนะครับให้ความหมายแตกต่างกัน ถ้ามีเศษส่วน a ส่วน b แบบนี้แล้วยกกำลัง n มันจะไม่มีค่าเท่ากับ a ส่วน b แบบนี้แล้วยกกำลัง n นะครับ เนาะนอกจากมีบางกรณีเท่านั้นที่อาจจะเท่ากันแต่ว่าน้อยมากนะครับน้อยมากยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น เศษหนึ่งส่วน เศษหนึ่งส่วนหนึ่งเนี้ยเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง อย่างเงี้ยครับเท่ากัน นะเพราะฉะนั้นถ้าโดยปกติแล้ว ใส่วงเล็บให้ถูกต้องจะปลอดภัย เซฟตัวเองที่สุดนะครับอันนี้คือความเป็นห่วงจากครูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ